สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกๆคน มื้อนี้มาพ้อกันกับปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้อีกเนาะจ้ะ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งผักมาเบิ่งถั่วเฮาเนาะจ้ะมาอัปเดตว่า มันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะไปเบิ่งกันเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นบักถั่วค้างเนาะจ้ะกำลังขึ้นค้างขึ้นสูงแล้วพุ่นจ้ะ กำลังสิเป็น เป็นดอกแม่นบ่จ้ะเนี่ยกำลังสิเป็นดอก ข้างๆเฮาก็จะมีกะหล่ำปี ดอกไม้นี่กำลังเป็นดอกเด้อจ้ะกำลังเป็นดอก ฝั่งทางพุ่นจะเป็นถั่วพุ่มเนาะจ้ะ กำลังงามคือกันแต่ก็บ่ทันได้เป็นหมากจ้ะบ่ทันได้จับดอกคือกัน งามบ่พี่น้อง สงสัยสิเป็นพันธุ์ดูไบ บรรยากาศยามเช้าๆเฮาเนาะจ้ะเนาะ ทางพุ่นก็จะเป็นแปลงผัก มักแตงเฮาก็มี แกมกันไปนำเนาะจ้ะนี่ ก็กำลังสิเป็น ดอกเป็นหยังเนาะ ไปย่างเบิ่งผักกันเนาะจ้ะเนาะ ก็ขออภัยเด้อถ้ามันสั่นพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าบ่บ่มีไม้กันสั่นเนาะจ้ะ เราก็ถ่ายจาก เครื่องโทรศัพท์เราธรรมดานี่เนาะจ้ะ นี่ก็จะเป็น ผักหอมป้อมบ้านเราเนาะจ้ะ ใครอยากได้ก็มาเก็บเอาเด้อ ผักชีบางนี่มัน บ่รู้ว่ามันเกิดจาก ถูกฝนหรือจั่งใดบ่เนาะจ้ะมัน มันยุบไปแหมมันเปื่อยไป อย่าหว่านใหม่เนาะจ้ะ หม้องนี้ก็สิเป็นผักบุ้งกับเขียวปี ที่เราหว่านผสมกันไว้เนาะจ้ะ เขียวปีนี่เราออกไปแปะบ่เบิดเนาะ มันบ่มีหม้องสิแปะ นี่จ้ะหม้องนี้ก็แปะได้ส่ำนี้นะจ้ะ แปะได้ส่ำนี้มันก็กำลังสิเป็นกอเป็นนั่นขึ้นเนาะ ฝั่งทางพู้นเราก็จะเอาออกเบิดแล้ว พวกผักกวางตุ้งดอกเราเอาออกแล้วเนาะจ้ะ ลกออกเบิดแล้ว เรากินเบิดแล้วหม้องนี้เราก็สิหว่านผัก ผักชีลาวเนาะจ้ะ ผักชีลาวบ้านเรานั่นล่ะ หว่าน เพราะว่าหนานนั้นมันยุบมันสินั่นเราเลยหว่านหนานนี้รอเลยเนาะจ้ะ เพื่อมันใหญ่มันได้กินทันกันเนาะ แปลงนี้เราก็ยังบ่ทันได้มีหยังมาปลูกเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำปี เป็นหัวไปเนาะ มันสิเป็นหัวให้บ่เนาะนี่เนาะ <laughs> มันคือจั่งบ่ มันคือจั่งบ่เป็นหัวเนาะจ้ะ หรือจั่งใด สำหรับกะหล่ำปีนี่ก็ยังบ่ทันเคยปลูกนำเพิ่นคือกันเนาะจ้ะเนาะ แต่สำหรับมื้อนี้เราพามาเบิ่งผักเบิ่งถั่วเนาะจ้ะ ก็มีอยู่ส่ำๆเก่าแหละยังบ่ทันได้ปลูกเพิ่มเนาะจ้ะเนาะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันแหน่เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่งมาติดตาม สวัสดีจ้า